ของ
สวัสดีครับ พบกับผมกระดอแมนทีวี แล้ววันนี้อยู่ในเกม Minecraft อี พี ที่หก อยู่กับคุณอะไรครับ
นาย ซี ดี Gamer นะครับ โอเค เข้ามาครับ
ใช่ รีบของกันดีครับ
ผมกำลังหาของอยู่นะเนี่ย
หีบบนครับหีบบน
นะมีอาหารเพียบเลยครับ นี่ของผมเหรอครับเนี่ย
คุณบอกว่า <coughs> คุณเจอเพชรใช่ไหมสี่สิบเมตรอะอยู่ไหนอะ
ใช่ครับ เอาธนูผมมา
นี่ไง มีเพชรอยู่ห้าสิบเมตรละ
เอาธนูผมมานะครับ ธนูครับ ธนูผมนะครับ ขอดับเหล็กก็แล้วกัน
ผมใช้ดาบหินใช้ที่ขุดเหล็ก
อืม ผมใช้ธนู เราขอเป็นแนวยิงไกลดีกว่าเรานะครับ พวกเรา เอ้ยผมนะครับ ผมเป็นแนวยิงไกล
วันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับ
ใช้ขวานใช้ขวานไว้จามผมนะครับ
เอาเอาเช็คทูไหมครับ
คุณจะ เชี่ยวเลยไหมมึงไอ้สัตว์ ผมขอ save ก่อนครับ ผม save ละ
ผมเอาขวานบ้างดีกว่า
ผมเอาไว้จามไว้เชี่ยวเลย ผมเอาไว้อาชีพนะ ผมนอนแล้วครับ
แล้วแต่ เอ้า
นะครับ
ลืมไหม
ผมต้องสอบ เอ้ย save ครับ
ตอบ
เราไปสอบเลย
เอ้า เออไหนวะ ขวาน ถ้ามีเสียงแจ๊บๆก็ขออภัยด้วย เพราะว่ากินหมากฝรั่ง
เสียงอะไรวะ โอเคผมลุกขึ้นก่อน
โอเคเดี๋ยวไปนอนด้วย ขุดทองนะ
นอนแล้ว
ขุดทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมผ้าผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวครับ
กดอะไรครับ
กดก้มครับ แล้วกดที่นอนครับ นะครับ แล้วมันก็จะนอนนี่ครับดูครับ
ผมพ่อผม
ผมผ้าห่ม นอน กูนอนบ้าง เดี๋ยวกูไม่เซฟ พรุ่งนี้กูบู๊แน่นอนพรุ่งนี้กูตื่นมากูบู๊ บอกได้คำเดียว
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราไปล่ามอนกันดีกว่า
ครับ เพราะว่าวันนี้ดีกว่านะ เพราะว่าผมจะได้มีเอ่อธนูเพิ่มด้วย
ไม่หมายถึงไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหเจอ Ender
วันคืนวันเนี้ย
เจอ Ender อ่ะเราไปอาชีพกันดีกว่า
คืน คืนวันเนี้ยเราไปล่ามอนกัน
เดี๋ยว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 มึงอย่าลงมาในน้ำนะ อย่านะ อย่านะ
Enderman นะ
ครับ กูขอให้กูรอด กูจะไปเก็บ
Ender Pearl
ไหนวะ มันไป warp ตายที่ไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
มัน warp ไปตายที่ไหนวะเนี่ย ไม่อยากจะรู้ว่า skeleton ตัวเมื่อกี้หายไปไหนอะ
ตายแล้วครับ นี่เราเจอไก่
ของอยู่ไหน skeleton
เรามาล่าอาหารกันดีกว่าเพื่อจะได้มีอาหาร
กินกินกิน แต่ว่า
คุณนายครับ
skeleton ตัวนั้นตายแล้วของไปอยู่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ คุณนายซีดีเกมเมอร์ครับ อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับข้างหลัง
นะครับ อ่าเอานี่ไปกิน
เอาละครับ โอ้นี่มันของมีพิษนี่นา กูไม่แดก แดกกูไม่ตายแน่นอน
กินให้ดูหน่อยครับ
ไม่ ถ้ามึงเอาถังนมมาวางไว้ตรงกูนี่กูจะดินครับ อืมไอสัตว์เป็นไงล่ะ
เออเออ
อะไร
เออ
อย่างน้อยเรามีอาหารแล้ว
วันนี้ครับอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีไอ้สัส
อืม อืม เอ้าได้หนังมาแทน สนุกไหมมึง
<coughs> วันนี้เราทำฟาร์มสัตว์กันดีกว่า
โอ้เดี๋ยวผมไปล่อวัวดีกว่าซึ่งฆ่าแล้วด้วยหนึ่งตัว
อืม
เออ อือหือ เอ็ม ซี ยืมขนมปังหน่อย ไม่มี
ขนมปังในบ้านเรามีตั้งสามสิบกว่าอัน
ผมขอตัดข้าวล่อวัวก่อน อืมอืมล่อแกะด้วยอ่ะ
แกะอย่าเอาเว้ย
อืมรอรอ
ไม่แดกยาหมดเลย แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
อืม ฮะ
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
แล้วคุณตกลงไปทำไมเนี่ย
นั่นไง
<laughs> ตกลงไปครับนั่น
ช่วยด้วยขุดให้ได้
เอ้าไม่ได้เอาไปเหรอครับพี่เกาะ
เอาไปแต่ว่ามันขุดไม่ได้ขุดได้ละ
อยู่ไหนครับเนี่ย
เออขุดได้ละ
อืมอันตรายนะครับ เอาแล้วขังมันทำไมวะนะ
มันไม่ยอมขึ้นมาเองอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน วัวเข้าก่อนก็แล้วกัน เสียงลายครับ
ไม่ใช่ลายผมครับ
ลายใคร
ไม่รู้ครับ อ่ะวันนี้
เดี๋ยว
คุณต้องการอะไรครับคุณนายสิริมะ
ผมต้องการที่จะไปล่อ สัตว์แล้วก็ล่อพวก monster
แล้วคุณต้องการอะไรจาก skeleton ครับ
โอ้โหจากแหมมึงทำไมไม่ปิดตรงนี้ครับเนี่ย
เรามาตัดไม้ก่อน
ฝนจะตกลาวาแล้วเนี่ย
ใช่
มีไก่ด้วยรอเพื่อนหน่อยไหมล่ะ
ฟาร์มไก่ดีกว่าไหม
เฮ้ยมีวัวด้วย
เราทำฟาร์มไก่กันดีกว่าปะ
นะครับผมกำลังล่อไก่
ไม่ว่ากี่ตัวครับ
ตัวเดียวครับเป็นตัวตัวเล็ก
โห
เดี๋ยวมันก็จะโตนะครับพอเราให้อาหารมันมีการโตด้วยนี่
ใช่
ไม่รู้ดิวะไอ้ไก่
เราต้องให้ปุ๋ยมันครับ
เฮ้ยไม่ใช่ต้นไม้นะ ผมจะให้ปุ๋ยได้ เรายังไม่ได้ทำคอกไว้เลยครับงั้นเราเอาไว้ในบ้านผมนะครับ
ก็ผมมาตัดไม้อยู่นี่ไง
งั้นผมเอาไปไว้ในบ้านผมก็แล้วกันนะ โอเคนะครับ
อยากเจอสลามเหมือนจะได้ทำที่เกี่ยวคอได้
สลาม ทำที่เกี่ยวคอ เชือกป่ะครับ
อืมใช่ แปรรูปไม้ก่อน
เราจะเลี้ยงไก่นะครับ แจ้เราเลี้ยงแจ้ไว้
แปรรูปไม้
อะไรเจ้าไม้เอ้ยเจ้าไก่น้อยกูจะบอกเจ้าหมาน้อย นี่เร็ว เดินเข้ามาในศาลาเร็วเดินเข้ามาในศาลา อ้าวมึง มึงเดินตัดหน้ากูมึงเลยไม่ตามกูเนี่ย แล้วมึงก็ตายแล้วด้วย ไอ้ห่ากำลังจะทำฟาร์มเลย
จริงดิ
เออเอาไว้ในบ้านก่อนแล้วค่อยไปแบบคราฟรั้วแล้วก็ทำฟาร์ม
อืม
เมื่อกี้กูเห็น
ไอ้ลืมบอกเลยว่าวันนี้มีแขกรับเชิญ
ใช่ไม่ต้องแล้ว และไก่กูถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาด้วย เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อ่ะ นายนาย
ครับ
รู้ว่าทำไงวะ
ฮะ
รู้ว่าทำไงวะ
อืม น่าจะทำอย่างนี้นะครับเข้ามาครับ
โอ้ทำไปละ
อืม ผมช่วยครับ
ตรงตรงนี้ตีออกเลย
เรียบร้อย
ผมทำแล้วรู้ว่า ตั้งห้าสิบสองอัน
อ้าวไอ้เหี้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
นี่คุณใช้ไม้เปลืองมากครับ
แล้ว
เราทำให้มันใหญ่ๆนะครับ
แล้วทำเลได้ยังอ่ะ นี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ใจตรงกันเลย <laughs> วิ่งไปตรงเดียวกันเลย
แถวๆนี้แหละ
ขุดดินออกหน่อยไหมครับไม่ต้องก็ได้มั้งกว้างดีนะ มี เอ็น พี ซี หลุดออกจากมามาจากหมู่บ้านด้วย
นี่ไงครับ ตรงนี้ไง
เนี่ยแถวนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าน่าจะได้ อ่าเริ่มวางครับ
น่าจะใช้เกมโหมด
คงไม่ดี
นี่คุณทำอะไรอะ
วางรั้วครับ
โห เล็กขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ เอากว้างๆครับผมมีแค่สิบสองอันเอง
เออ ทำไปก่อนเลย ทำยาวๆเลย คนนาย
อ่าผมมีแค่นี้ครับ
หมดยัง
<laughs> คุณวางต่อด้วยนะครับ
หมดยัง
ครับหมดแล้วครับ ผมขอไปลอกไก่ น้องไก่ไปหาจากที่ไหนได้อีกวะเนี่ย ไม่มีไก่กลัวแกะไม่มีแกะกลัววัว
ไม่มีวัวเลย
กลัวไก่
<laughs>
<laughs> อืมรู้สึกว่าเหมือน เราไม่เจอสัตว์อะไรเลยนอกจาก เอ็น พี ซี
ประมาณนี้ถ้า
เอ้ยเจ้าไก่เจ้าไก่
นี่กี่ตัวครับ
คุณไม่น่าฆ่าตัวเมื่อกี้เลยครับน่าจะเอามาผสมพันธุ์กัน
ใช่
ไอ้ตรงนั้นเหมือนซอมบี้เลยว่ะแต่ก็ไม่ใช่
กูผิดเอง เพราะฉะนั้น มันจะลงโทษอะไรกู
สัตว์ <laughs> ไปครับไปเจ้าไก่น้อยไปแล้วครับ
ห้าสิบสองอันเหลือยี่สิบเก้าอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยไก่สองตัวโชคดีมากวัวสองตัวด้วย
คอก คอกแม่งใหญ่มากอะ
วัวสองตัวด้วยครับ แยกแบบ เราเลี้ยงสัตว์รวมเลยไหม
รวมก็ได้ แต่แต่ว่า
เพราะมีวัวสองตัวด้วยแล้วก็ไก่สองตัว ผมล่อมาแล้วเนี่ยตอนนี้ คุณอย่าเดินตัดหน้าผมนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวไก่มันไม่ตามมาหรอก เอาง่ายคือมันจะไม่เชื่อง <laughs> ผมเสียวซอมบี้มันกระโดดเข้าไปเลยกัน แต่มันก็ไม่เป็นไร มันไม่ทำ damage กับพวกสัตว์นะครับ
นอกจากซอมบี้จิ๋วอะแม่งจะขี่สัตว์
ใช่ครับ
แล้วก็ให้แม่งมาจิกเรา
เชี่ยครับ <laughs> โคตรสุดยอดแห่งความเชี่ยเลย เอ้ยเดี๋ยวผมไปปลูกต้นไม้ก่อน โอเค ปลูกต้นไม้ นี่เจ้าไก่ไปไหน นี่
มีไม้ไหมครับ
เออไม่มีครับ อยู่ในกล่องอ่ะเพียบเลยครับ
อืม จะได้เอาไปใช้สักหน่อย ไม้โอ๊กนะเว้ย ไม่ใช่ไม้ดำ ไม้ไม่ใช่ไม้ขาวด้วย
ไม้ธรรมดาเหรอครับ
อืม
ผมขอขุดหลุมฝังพวกนี้ก่อน ผมจะไป ผมจะไปเอาวัว
ดีแล้วเนี่ยที่
อ้าวคุณเดินตัดหน้าผมครับ เมื่อกี้ครับ
ใช่กูก่อน
เกือบไม่เชื่อง ขึ้นมาครับ ขึ้นมาเร็ว
เอ้ย
เฮ้ย มึงจะไปไหนมึงเนี่ย มานี่แล้ว คุณไก่
มันอยากเข้าคอกใหญ่อะ
คุณไก่ ผมขอขังคุณไว้ก่อนนะครับเอ้า
ดีนะ คุณกายชาแนล คุณไก่ชาแนล กูฆ่าแม่งเลยดีกว่า
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
น่ารำคาญชิบหายเลย
โอ้อามึงเดินตัดหน้ากูอีกแล้ว
อ่ะ
อ้ายนะครับ มีไก่สามตัวเลยเหรอทำไมโชคดีขนาด
กูจะดันมัน ดันดันหน่อย ดัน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 
ต้องกดย่อแล้วดันนะครับ มันจะได้ไอ้นี่ครับ
นายดัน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 
เดี๋ยวผมไปล่อตัวที่สามก่อน
ดันดัน
มามะ
กูไปโพสในช่องห้าเกตอะบอกให้เขาทำมุกควาย อี พี สี่ไป มุกควายอนิเมะอะกูได้คนกดไลค์ตั้งร้อยกว่าคน
ผมดันก่อน ดันดัน เอาดัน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  ดันนับดัน ลงไป ไม่ลงด้วย โคตรเฟี้ยวกระเจียวหมา
อืม
โอเค ผมล่อไก่เสร็จแล้ว ผมล่อวัวก่อน
นี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ
เร็วจังนะครับ
อืม
ตัดเป็น part เจ็ดเลยไหม <laughs> ทำไมคุณไม่ตัดแบบตอนตัดไม้อะแบบตัดออกอะ
เออ ก็จริงนี่หว่า เดี๋ยวกลับมา อ้าว กลับมากันต่อ ทำไอ้นี่ทำรั้วเสร็จแล้ว แต่ว่า อะไรวะ ไม่ได้ถ่ายไว้
อ่ะเราล่อวัวมาแล้วล่อไก่มาแล้วนะครับ
กินข้าวก่อน
เอามาให้ผมหน่อย
กี่อันครับ
กี่อันก็ได้
เอาไปยี่สิบแปดอัน เอ้ย ออกเลย
แตง
ไป ไปทำคอกต่อ คอกวัวอยู่ไหน คอกไก่
ชิบหายว่ะ
ฮะ
ผมเจอพ่อมด
ผมก็เจอหมดละ
ผมเก็บขนมปังไว้หน้ากล่องหน้าบ้านที่เรานอนนะครับ
อืม
โอเคผมไปลอง เริ่มจากไก่
ระวังพ่อมดด้วยนะ
เราห้ามเข้าไปใกล้มัน
เดี๋ยวตัดทำอันนี้เสร็จอ่ะ เดี๋ยวตัดไป part สิบ สิบไอ้แค่ไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบสองอะไรวะ ตัดไป part เจ็ดเลย เออทำต่อจาก part จากพอทำ part หกเสร็จไปทำ part เจ็ดเลย เอาละเราอะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
โอ้ไข่เยอะนี่
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผม แล้วก็ช่องนายซีดีเกมเมอร์ด้วย
โอ้
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ bye จ้า